ประเทศไหนในยุโรปที่สามารถไปใช้ชีวิตหรือไปเที่ยวได้โดยที่ไม่ต้องเก่งภาษา อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของว่าวีซ่าจะผ่านง่ายหรือยาก หรือว่าจะไปอยู่แบบเยี่ยมแฟนเยี่ยมครอบครัว หรือไปแบบไปทำงาน หรือไปแบบไปอยู่ถาวรหรืออยู่ชั่วคราวหรืออะไร ก็คือไม่เกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นนะครับ เกี่ยวกับแค่ว่าเรารู้สึกว่าไม่เก่งภาษา โดยเฉพาะภาษาอังกฤษก็กลัวว่าไปอยู่แล้วเราจะพูดกับเขาไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อุปสรรคเลย จุดประสงค์ของพวกเรา GoNoGuide ก็คือต้องการเผยแพร่ข้อมูลให้ทุกคนได้รับทราบว่าการที่เราจะไปใช้ชีวิตใช้ชีวิตนี่ไม่ได้หมายความว่าไปอยู่ถาวรนะครับ ก็คือไปใช้ชีวิตคืออาจจะเป็นชั่วคราว1เดือน3เดือนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาเลย คือเราอยากให้ทุกคนได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตแบบใหม่ ก็คือไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่กับสถานที่เดิมๆที่เคยอยู่ แล้วก็คืออาจจะมองภาพว่าคนที่ได้ไปต่างประเทศหรือไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็คือคนที่ต้องเก่งภาษาแต่จริงๆไม่ใช่ เพราะว่ายกตัวอย่างอย่างตัวเองนะครับ อย่างตัวเองกับจีเนี่ยก็คือภาษาอังกฤษไม่ได้เก่งอะไรนะ พูดไม่ค่อยได้เรื่องเลยด้วยซ้ำหรอกแต่ว่าเราขอแค่พออ่านออกบ้าง อันนี้ป้ายนี้อ๋ออันนี้ห้องน้ำอันนี้สถานีรถไฟ แค่เนี้ยไม่ต้องพูดเก่งเลย ตอนเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างขี้กลัวด้วยซ้ำว่าจะต้องไปถามทางหรือถามอะไรใครเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย จะไม่กล้า แต่ว่าพอเราเดินทางมากๆก็ คุยได้ งูงูปลาปลาได้สื่อสารเอาแค่ basic basic ขั้นพื้นฐาน สื่อสารได้นิดหน่อยก็พอแล้ว เพราะเราไม่ได้ไปทำงานไง ถ้าคนทำงานก็อาจจะต้องเก่งภาษามากขึ้น เพราะว่าจะต้องสื่อสารกันเป็นประจำใช่ไหมแต่ว่าถ้าคนไม่ได้ทำงานอ่ะ อาจจะไปอยู่แบบอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานอ่ะก็ไม่จำเป็นต้องเก่งภาษา คือค่อยๆเรียนรู้ได้ไม่ได้บอกว่าไม่ต้องรู้เรื่องเลย เอาแบบนี้ไปตลอดก็พอหมายถึงว่าเราค่อยๆพัฒนาตัวเองได้ ก็คือเราเอาตัวเองไปอยู่ที่นั่นก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปทีหลังได้ ไม่ต้องเก่งตั้งแต่ต้น เพราะกว่าจะเก่งเนี่ยนะ แก่พอดีไม่ได้ไป บางคนอาจจะไม่กล้าพอเรื่องนี้ ตามหัวข้อนะครับ ภาษาไม่ดีใช่ไหม นี่คือประเทศที่ในยุโรปนะ ที่เป็น top เลยที่พูดภาษาอังกฤษเก่ง ต้องเข้าใจว่าเว็บไซต์นี้ Euronews เนี่ยเป็นของยุโรปเองใช่ไหมครับ แล้วเขาอาจจะพูดถึงกับคนอังกฤษละมั้ง ที่อยากจะไปอยู่ประเทศอื่นในยุโรปอะไรอย่างเงี้ย ว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้รู้ภาษาอื่น ยุโรปนี้ก็มีหลายภาษา แต่ละประเทศก็มีภาษาของตนเอง แต่เขาพูดเป็นแต่ภาษาอังกฤษ แล้วเขาจะไปอยู่ประเทศไหนได้ แปลกนะ คนอังกฤษประเทศที่เกิดมา คนอังกฤษเกิดมาก็ต้องพูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วใช่ไหม ไม่ต้องมาหัดอะไรเลยใช่ไหม กลับกลัวที่จะต้องไปอยู่ประเทศอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ก็เลยต้องมีหัวข้อแบบนี้หรือเปล่า ว่าจะหาประเทศไหนที่คนในประเทศนั้นเขาพูดภาษาอังกฤษได้โอเค แต่ออฟอ่านดูแล้วออฟคิดว่าน่าจะดัดแปลงกับของเราได้ ก็เลยเอามานำเสนอ เริ่มต้นที่รูปนี้ก่อนเลยนะครับ European Rankings ก็คืออันดับประเทศที่พูดภาษาอังกฤษได้ดี เขาไปวัดมาจากการคะแนนอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งจากการสอบแล้วมั้ง ถ้าตามเนื้อหาในนี้ กลายเป็นว่าอันดับหนึ่งคือเนเธอร์แลนด์ ก็อาจจะไม่แปลกก็ได้เพราะเนเธอร์แลนด์ก็พื้นที่ก็อยู่ตรงข้ามกับอังกฤษอยู่แล้ว อันดับ2ออสเตรีย อันดับ3เดนมาร์ก อันดับ4นอร์เวย์ เบลเยียม โปรตุเกส สวีเดน ฟินแลนด์ โครเอเชีย อย่างณวันที่เราพูดคลิปนี้นะครับออฟก็อยู่ที่เมืองดูบรอฟนิกที่โครเอเชีย แล้วก็คนที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็สื่อสารภาษาอังกฤษกันได้ แต่เราอย่างที่บอกเราเองก็ไม่ได้เก่ง เอาเป็นว่าคุยกันรู้เรื่องแบบงูงูปลาปลาก็ใช้ได้ ณวันที่พูดนี้เราก็อยู่มาเกือบจะ7เดือนแล้วนะ โดยที่ภาษาเราก็ไม่ได้เก่งอะไรนะ ฉะนั้นมันไม่ใช่อุปสรรคเลย แล้วเราก็ไม่ได้มาอยู่แบบขอวีซ่าทำงานหรือว่ามาเยี่ยมครอบครัวเยี่ยมเพื่อนอะไรแล้วไม่มีครอบครัวที่นี่ไม่มีคนรู้จักที่นี่ เรามาในฐานะนักท่องเที่ยว เราทำงานส่วนตัว คือนั่งทำงานอยู่ในห้องนี่แหละ ไม่ได้ต้องมาหางานทำที่นี่ แต่เราก็อยู่ที่นี่ได้มาเกือบ7เดือนนะครับ แล้วเราก็มีการพูดถึงค่าใช้จ่ายอยู่เรื่อยแหละว่าอยู่ยุโรป90วันค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย สรุปว่าเราก็ยังทำได้ เยอรมนีหล่นมาอยู่อันดับ11เลย <laughs> เราไปคนเยอรมันก็พูดภาษาอังกฤษได้เยอะนะ แต่ว่ามีบางส่วนที่ก็ยังพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างเช่นแคชเชียร์ในซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นต้น แต่อย่างโครเอเชียเนี่ยแคชเชียร์ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็พูดภาษาอังกฤษได้ดีนะ แล้วก็เรียงลงไปนะครับ ประเทศอันดับท้ายๆยังไม่เคยไปเลยไม่รู้ว่ายังไง แต่จากประสบการณ์เนี่ยถ้าเป็นคนรุ่นใหม่นะวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานต้นๆเนี่ยเขาจะพูดภาษาอังกฤษได้ดีกันเกือบทุกคน ก็จะเหลือแต่วัยผู้ใหญ่มากๆ หรือว่า สูงอายุแล้วที่อาจจะมีบ้างบางคนที่พูดไม่ได้ อันนี้ก็คือกลับมาที่เนื้อหาข่าวตอนต้นเลยนะครับ ถ้าคุณวางแผนที่จะย้ายไปอยู่ยุโรปในปี 2022 แล้วก็ภาษาอังกฤษก็คือเป็นภาษาแรกหรือภาษาที่2ของคุณ คุณอาจจะอยากย้ายไปอยู่ในประเทศที่เขาพูดภาษาอังกฤษกันได้คล่องแคล่ว คือเห็นออฟแปลอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าออฟเก่งภาษานะครับ ก็คือใช้ตัวช่วยแล้วก็แปลได้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะพูดเก่ง ทักษะการแปลกับทักษะการพูดนี่จะคนละอย่างกัน แต่ก็แน่นอนว่าการที่ออฟทำแบบนี้เนี่ย คือแปลภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้พูดข่าวภาษาอังกฤษหรอก <laughs> ก็คือมันก็ช่วยให้ออฟได้คล่องขึ้นอีกระดับหนึ่ง แต่ก็แปลกนะในตารางนั้น ในตารางนี้ไม่มีฝรั่งเศสเลย แต่เราก็เคยไปพักฝรั่งเศสอยู่ host ที่เราไปพักก็เขาก็พูดภาษาอังกฤษได้ดี เราย้ายที่อยู่ไปอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยโอเคการเรียนภาษาท้องถิ่นก็คงเป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่ามันก็ดีนะ ถ้าเกิดคนท้องถิ่นเขาก็สื่อสารภาษาอังกฤษกันได้ เพราะว่าบางทีเรากว่าจะเรียนรู้ภาษาของท้องถิ่นได้เนี่ยมันก็ใช้เวลาแล้วก็คงจะยากลำบาก ก็ แต่แนะนำก็คือบางทีเราไปอยู่ต่างประเทศแต่เรากลับไปจับกลุ่มกับคือจับกลุ่มไม่ผิดแต่หมายถึงว่าคนชาติเดียวกันที่ไปอยู่ที่นั่นมากไปหน่อยคือจับกลุ่มมาได้แต่แค่ว่าเราจะไม่ได้เรื่องของภาษามากนักก็คือคงจะต้องสื่อสารกับคนท้องถิ่นให้บ่อยๆ ก็จะดีนะครับ แล้วก็มันมีปมอีกเรื่องหนึ่งว่าคนไทยอาจจะกลัวเรื่องของการพูดผิด หรือว่าพูดได้ไม่ดีเพราะเมื่อก่อนก็เป็นก็คือเราก็รู้สึกเราพูดได้ไม่ดีเราก็มักจะบอกกับชาวต่างชาติที่เราคุยเสมอว่าต้องขอโทษด้วยนะเราพูดภาษาอังกฤษเราไม่ค่อยดีหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีใครเขาถือสาเรื่องภาษาเลยจริงๆเขาก็บางคนก็พูดว่าโอ้ภาษาเขาก็ไม่ดีวงเล็บเรารู้สึกว่าเขาพูดคล่องกว่าเราตั้งเยอะนะแต่เขาก็บอกภาษาเขาก็ไม่ดี จากสถิติแล้วเนี่ยมีคนประมาณ 1,300 กว่าล้านคนในโลกนี้ที่พูดภาษาอังกฤษ ซึ่งมากกว่าภาษาจีนที่ตอนนี้พูดกันประมาณ 1,100 กว่าล้านคนโอ้โหภาษาจีนก็ส่วนใหญ่ก็พูดในประเทศจีนนะ แต่ว่า 1,300 กว่าล้านนี่ยังไม่ถึงเสี้ยวของคนทั้งโลกเลยนะ โอ้ข้อมูลนี้เพิ่งรู้เขาบอกว่าชาวบริตอนเนี่ยก็คือชาวอังกฤษละมั้งคงหมายถึงทั้ง4ประเทศที่จับตัวเป็นเกาะอังกฤษเนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นคนที่ถ้าพูดถึงเรื่องภาษาแล้วเนี่ยแย่ที่สุดในยุโรปคือเป็นคนที่แย่ในเรื่องของการเรียนภาษาอย่างมาก 60% ของการสำรวจใน UK เนี่ยไม่สามารถพูดภาษาที่2ได้ ก็ดูอาจจะไม่แปลกนะเพราะว่าคนทั่วโลกเนี่ยจะต้องมาพูดภาษาของเขา แต่ตัวเขาเองเนี่ยได้ภาษานี้ตั้งแต่เกิดอยู่แล้วแต่จริงๆตัวภาษาอังกฤษเองเนี่ยพอเราอย่างไปพูดในอเมริกาหรือออสเตรเลียเนี่ยสำเนียงก็คนละแบบแต่ว่าชาวยุโรปประเทศอื่นเนี่ย 56% ของชาวยุโรปประเทศอื่นพูดได้อย่างน้อย1ภาษาก็คือคนยุโรปส่วนใหญ่จะพูดได้2ภาษาไงก็คือภาษาประเทศตัวเองกับภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นพื้นฐานแน่ๆ เอาเป็นว่าถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราจะเรียนภาษาท้องถิ่นได้เร็วแค่ไหนเนี่ยก็อย่างน้อยก็ถ้าเราเลือกประเทศในยุโรปที่เขาพูดภาษาอังกฤษกันเก่งอยู่แล้วเนี่ยก็โอเคเราก็ได้สบายใจว่าในขณะที่ยังพูดภาษาท้องถิ่นได้ไม่คล่องก็ speak English ไปก่อน ก็ตารางที่เอาพูดไปตอนแรกแล้วเนี่ยคะแนนเต็ม800นะครับก็มีการสำรวจกับผู้คน2ล้านคนทั่วโลกเลยแต่ก็รวมถึงผู้คนจากยุโรป35ประเทศฉะนั้นคะแนนเต็ม800ก็แต่ละประเทศได้กี่คะแนนก็ที่บอกเมื่อกี้นี้ ดีที่สุดของยุโรปก็600กว่าคะแนนอันนี้อาจจะนอกเรื่องนะครับ ตอนที่พวกเราไปเมืองพอสดัมที่อยู่ใกล้เบอร์ลินเยอรมนีเนี่ยได้เจอกลุ่มของเด็กอนุบาลที่มีคุณครูพามาทัศนศึกษาแล้วก็เป็นเด็กประถมมั้งเด็กประถมเล็กๆแล้วก็เด็กเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็แปลกใจมากก็เลยถามคุณครูสอนกันยังไงเนี่ยทำไมเด็กพูดได้ แก่ๆอย่างเรายังอายอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าก็ไม่เห็นได้สอนอะไรก็คือปล่อยให้เขาคุยกันเองนี่แหละครับนี่คือคีย์หรือเปล่า มีเพื่อนชาวเช็กเขาก็พูดภาษาอังกฤษได้ก็เลยถามเขาว่าเขาเรียนแกรมมาตอนไหนเขาบอกว่าก็ตอนเขาโต อ้าว grammar ก็คือพวกไวยากรณ์ต่างๆเนี่ยคือสิ่งที่เราเรียนกันตั้งแต่แรกๆเลยนะตอนที่เราเรียนภาษาอังกฤษนะแต่เขาบอกเขาเรียนตอนโต แสดงว่าเรื่องการฝึกพูดเนี่ยคือเรื่องแรกสุดแต่ว่าเรานี่คือประเทศเรานี่คือสลับขั้นตอนกันและกลายเป็นว่าคนก็เลยมีปัญหาเรื่องของการพูดภาษาอังกฤษ แต่จากการสำรวจตรงนี้สังเกตว่ายุโรปส่วนใหญ่จะได้600กว่าคะแนนจากเต็ม800แสดงว่าถ้าเทียบกับประเทศอื่นนอกยุโรปแล้วเนี่ยยังแย่กว่าอีกงั้นหรือ แล้วก็ประเทศใหญ่ๆต้นๆของยุโรปอย่างเยอรมนีฝรั่งเศสอิตาลียังไม่ติด top 10เลย แปลกมาก ประเทศไหนในยุโรปที่มีทักษะการพูดภาษาอังกฤษดีที่สุด ครับ8ประเทศในยุโรปอยู่ระดับ top รวมถึงโครเอเชียที่อยู่ติดอันดับ10เพราะโครเอเชียก็เป็นประเทศท่องเที่ยวใช่ไหมคนเขาก็ฝึกการพูดภาษากัน แล้วก็พวก Nordic Country ก็คือพวกสแกนดิเนเวียเนี่ยอยู่ระดับ top เลยสำหรับทุกเรื่องทั้งฟินแลนด์สวีเดนเดนมาร์ก นอร์เวย์ด้วย แต่ออสเตรียเองก็สวนทางกับเยอรมนีนะ <laughs> ออสเตรียกลับมาติดอันดับ2ขณะที่เยอรมนีอันดับ11ซึ่งก็จริงตอนที่พวกเราไปเที่ยวเยอรมนีก็อย่างที่บอกคือตอนต้นคือแคชเชียร์สื่อสารภาษาอังกฤษส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้แล้วก็บางโรงแรมที่เราไปพักก็บางทีเขาก็บางที่ไม่ใช่ทุกที่เขาก็คุยภาษาอังกฤษไม่ได้แต่ว่าถ้าคนทั่วไปหรืออะไรยังไงเราคุยภาษาอังกฤษเขาโอเคนะประโยคนี้ตลกดี มันช่วยได้มากเลยเพราะว่าชาวดัชเนี่ยเขาไม่พากย์เสียงในรายการทีวีโชว์ของเขา นึกได้เลยของไทยเนี่ย อะไรเขาก็ต้องมาพากย์ภาษาไทยใช่ไหมก็ไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่าคนก็คุ้นเคยกับการที่จะต้องดูแบบเวอร์ชั่นพากย์ไทยไงซึ่งของพวกเราเนี่ยคือไม่ได้บอกว่าพวกเราทำงี้แล้วทำให้เก่งหรือยังไงนะครับเวลาเราดูหนังเนี่ยซึ่งเราดูหนังเป็นประจำนะเราจะดูเป็นซาวด์แทร็กก็คือเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละแล้วก็จะมีซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ ไม่ใช่ซับไตเติลภาษาไทยพูดภาษาอังกฤษแต่ซับไตเติลภาษาไทยนะอันนั้นก็ช่วยได้ระดับหนึ่งก็คือทำให้เราไม่ได้ยึดติดอยู่กับว่าจะต้องรอเวอร์ชั่นพากย์ไทยเพื่อให้ดูรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย คือดูพากย์ภาษาอังกฤษแล้วก็มีซับไตเติลภาษาอังกฤษก็จะช่วยได้ดี ของชาวดัชคือเนเธอร์แลนด์เนี่ย รายการทีวีโชว์อันไหนที่เป็นรายการของอังกฤษเนี่ยเขาไม่พากย์เสียงเลยแล้วก็เขาจะแค่เพิ่มซับไตเติลภาษาดัชเข้าไปเท่านั้นก็ทำให้เด็กชาวดัชเนี่ยคือชาวเนเธอร์แลนด์เนี่ยสามารถเก่งภาษาอังกฤษได้แล้วก็เรียนภาษาอังกฤษในโรงเรียนได้ดีขึ้น คือยุโรปเนี่ยเขามีการเดินทางไปมาหาสู่กันตั้งแต่อดีตฉะนั้นเรื่องของการที่คนของเขาจะพูดได้หลายภาษาเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ว่าสิ่งที่มันแปลกคือย่านของเราอะ Southeast Asia เนี่ยซึ่งพยายามจะทำตัวเลียนแบบ EU ก็คือตั้งเป็นกลุ่มอาเซียนอะไรขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยกลับไม่สามารถพูดภาษาของประเทศข้างเคียงได้เลย แล้วก็ไม่สามารถเดินทางได้เสรีได้ขนาดที่ประเทศใน EU เขาเดินทางกันแต่สุดท้ายนะครับ จะบอกว่าถ้าเราต้องการไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศจริงๆเนี่ยนะเรื่องภาษายังไงก็ไม่ใช่อุปสรรค เพราะว่าต่อให้ประเทศนั้นพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยก็ตามเนี่ยนะเราก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ คือยกเว้นแต่ว่าเราจะไปทำงานนะครับอันนั้นก็จำเป็นต้องพูดภาษาของเขาแต่ถ้าเราไปในฐานะของอย่างเช่นที่ GoNoGuide เป็นอยู่เนี่ยไปแค่ระยะคือจะว่าระยะสั้นตอนนี้ก็ไม่เชิงแล้วแหละเพราะตอนนี้อยู่มาเกือบ7เดือนแล้วแล้วก็ จะอยู่ครั้งหนึ่งก็คือทีนึงนานๆแล้วค่อยกลับไปไทยทีนึงแล้วก็กลับออกมาใหม่อย่างเงี้ยที่เราตั้งใจไว้เนี่ยต่อให้ประเทศนั้นพูดอังกฤษไม่ได้เลยอย่างเช่นเราเคยไปตุรกีนะหรือรัสเซียก็ตามเนี่ย รัสเซียมีคนพูดภาษาอังกฤษได้แต่ไม่มาก เราก็เที่ยวได้ภาษาไม่ใช่อุปสรรคของเราเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากกว่าก็คือเรื่องของการตัดสินใจ ว่าจะฉีกชีวิตของตัวเองออกมา สู่อีกมิติหนึ่งที่ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งมันใช่ความฝันของเราหรือเปล่า ถ้าเป็นความฝันของเราเกี่ยวกับการมาใช้ชีวิตในต่างแดนก็ลองดู จะอยู่นานไม่นานหรือจะอะไรก็คือขอให้ได้เริ่มต้นนะครับภาษาไม่ใช่อุปสรรคแม้จะไม่ได้เรื่องภาษาอังกฤษเลยอย่างเช่นพวกเราแรกๆก็ไม่ได้เก่งก็สามารถทำได้แม้ว่าปลายทางจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยตุรกีรัสเซียหรือในนี้เขาบอกว่าอย่างเช่นอิตาลีพูดภาษาอังกฤษไม่ดีเลยก็ไม่เป็นไร <laughs> ในนี้ยังแนะนำว่าคุณควรจะต้อง take class เกี่ยวกับภาษาอิตาเลียนสักหน่อยนึงก่อนคุณจะย้ายมาไม่จำเป็น มาถึงแล้วค่อยเรียนรู้ค่อยหัดกันไปถ้าจำเป็นนะแต่ว่าถ้าเราแค่ระยะสั้นแล้วเราก็อย่างเช่น GoNoGuide ย้ายไปเรื่อยๆไม่จำเป็นต้องเรียนภาษาของเขาเลยอาจจะแค่ศึกษาว่าภาษาของเขาก็ขอบคุณพูดยังไงสวัสดีพูดยังไงแค่เนี้ยเรารู้แค่ไม่กี่คำแล้วก็เที่ยวไปได้ทั่วแล้วนะครับครับก็เพื่อนๆที่มีประสบการณ์นะครับอยู่ต่างแดนแล้วย้ายมายังไงแล้วก็ใช้ชีวิตยังไงหัดเรียนหัดภาษายังไงก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ